มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
งานมื้อใด เพิ่นไปมื้อคืน
ขอให้พบเมืองแก้ว
ลงแล้วก็มาเลย
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
วงสองบ่
ในอนาคตกาล
บ่อยู่
เบื้องหน้า
เสลภูมิบ่ล่ะ
เทิน
แม่น
เสลภูมิ
กล่าวสาธุประมาณสามเทื่อ สาธุ
ครับ
ลพบุรีบ่
สา
อะไรครับผม
มีลพบุรีบ่
ลพบุรีนี่ผมบ่แน่ใจคือกันครับ จำคิวงานบ่ได้
ทางพุ่น เขาเพิ่งมาจากพุ่น แล้วบัดทีนี้เขาขึ้นมาทางอีสาน
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแม่ๆ พี่ทุกคนนะครับผม ช่วงนี้แบบ มานะครับ โตนจากเวทีลงมา
เขาเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดคอนเทนต์
ตรงจากเวทีแล้วก็ลงมาใส่บาตรเลยนะครับผม
แล้วก็ต้องลบแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีแม่พี่ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมบรรยากาศของเรานะครับ เพิ่งลงจากเวทีลงมานะครับ แล้วก็มาใส่บาตรเลยนะครับ
ทั้งสตรีและบุรุษ เป็น
สวัสดีตอนเช้านะครับผม จากแม่สมุทรครับผม ทางช่องโบ๊ท วรรณภูมิ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
อันนี้เพิ่นก็สิเริ่มใส่แล้วเนาะ
วันนี้ครับผม เล่นแล้วครับผม อยู่ใกล้บ้าน สวัสดีครับ สวัสดีแม่สิรินยาครับผม สวัสดีครับ วันนี้เอาบุญมาฝากแม่ๆ พี่สุขุมสุขคนนะครับผม ลงจากเวทีครับแม่ ลงจากเวทีเกือบ 6 โมงครับ ฟ้าวเจ้าเข้ามา หน้าก็บ่ได้ล้างครับผม เจ้ามาใส่บาตรนะครับผม อยู่บ้าน เพิ่นตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ หน้าบ่ได้ล้างครับผม ใช่ครับ วันนี้นะครับผมถือว่าเป็นมื้อออกพรรษานะครับ เวลาก็เลยใส่บาตรแล้ว มื้อนี้ก็เลยว่าอาบน้ำแล้วก็สินอนพักแล้วจั่งสิไปงานอยู่กาฬสินธุ์ต่อนะครับ สวัสดีครับ สภาพตอนนี้คือบ่ได้ล้างหน้านะครับแม่ สวัสดีครับ แม่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่นะว่าคือบรรยากาศครับ เอาบุญมาฝากแม่ยามเช้าเด้อครับเด้อนะครับผม มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษานะครับ หลายๆ คนก็แบบว่า หลายๆ บ้านเพิ่นก็ใส่บาตรนะครับ ออกพรรษากันเนาะ แล้วตอนนี้ยังบ่ได้นอนเลยครับ ยังบ่ได้นอน แล้วก็ลงงานแล้วก็ฟ้าวขับเจ้ารถมานะครับผม ย้านบ่ทันใส่บาตรนะครับ สวัสดีครับ
ในกามาพจรสวรรค์
คนก็หลายแน่นะครับแม่ เพราะอยู่บ้านแบบคนแบบสิมักแบบว่าใส่บาตรแล้วก็แบบเฮ็ดทำบุญนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้นะครับ อยู่วัดก็ อยู่วัดสระเกศบ้านนาคำก็เพิ่นสิแบบลงทะเบียนนะครับผม หลายๆ คนก็มาติดทองหลวงพ่อใหญ่ เพราะว่าหลวงพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดชื่อเสียงนะครับผม อย่างเช่นแบบลำไยไหทองคำนะครับผม แล้วก็ตูมตามเดอะสตาร์นะครับผม ก็มาบนนะครับผม มาบนมาไหว้หลวงพ่อใหญ่ก็ดังนะครับ เวลาก็นี่แหละครับผม ตั้งแต่ลงมาเขาใหญ่จำความได้ก็คือแบบ มามีหลวงพ่อใหญ่ที่ว่าเป็นแบบที่พึ่งจังซี้นะครับผม แล้วก็มาตลอดครับผม มาวัดนี่ตลอด จะว่าเจ้าอาวาสจังซี้ครับผม เจ้าอาวาส หลวงพ่ออยู่ในวัดก็แบบ คุ้นชินตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ คุ้นชินตั้งแต่เด็กๆ นะครับผม ก็เลยแบบ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลาใหญ่ของวัดนะครับ
เป็นเทวา ประชุมกันแล้วในศาลา ชั้นดาว
สภาพหน้าตอนอยู่เทิงไฟนี่ ตอนอยู่เทิงไฟนี่พอดีนะครับ เพราะว่าย่างออกมาถึงทางนอกแล้วแบบ เข้มแฮง
ขอพวกท่านจง
แม่นั่งไหนนี่
แก่มนุษย์สา
อยากไปบ่ ได้นอน ได้นอนบ้างไหม ยังเลยครับ สวัสดีพี่ก้อยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยครับ คือลงจากเวทีแล้วก็มาโดดมาบ้านเลยนะครับ สวัสดีครับ มาครับ
ด้วยต่อไปฝูงข้าอุบาสก
เพิ่นเนี่ย เพิ่นพากันแนมแล้ว เพราะว่าเวลาลงมาจากเวทีก็มาเลยนะครับ ขับรถมาเจ้ามาอย่างเดียวครับ เพราะว่าย้านบ่ทันใส่ครับ เพิ่นก็เลยแบบ แต่ว่าพอมาฮอดแล้ว เพิ่นก็ยังบ่ได้ใส่ครับ
ให้ได้รับความสุขใน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาครับผม วันนี้เอาบุญมาฝากกับแม่นะครับผม กับการจากมาบ้านคราวหนึ่งนะครับผม แล้วก็เจ้ามาครับ บ่ได้นอนครับ
เข้าถึงหมื่นล้าน เข้าสู่ห้องปรินิพพานนั้น
ดีใจนำเด้อ
ครับ ครับผม ครับ เออ เออ <laughs> โอ้ แสดงว่าเพิ่นสิมาฮอดทางเราเด้อบัดนี้
แม่น ฮ้อนเด้นี่ อีหลี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งสตรีและบุรุษ เป็นมนุษย์บังเกิด มีนามว่าอุบาสกอุบาสิกา ผู้ละตนได้แก่
น้องว่าเป็นคนจังหวัดใด เป็นคนร้อยเอ็ดครับ เป็นคนร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิครับผม
ผู้เพียร โดยมีความภาคเพียรและเลื่อมใส เชื่อในใจว่าเป็นบุญ
เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับแม่ ตอนนี้คือแดด แดดแฮงอีหลีครับ แดดแบบสุดๆ เลยนะครับ <laughs> แดดมาก แดดแบบจนแบบ <laughs> สวัสดีครับ โอ๊ย เสร็จแล้วนะครับผม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สวัสดีแม่แพนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ อ๋อ มื้อนี้นะครับผมมาถือว่าความคุ้มค่านะครับผม หลังจากลงจากหาดแล้วก็โตนมาใส่บาตรอยู่เฮือนเลยนะครับผม อยู่วัดอยู่บ้านนะครับผม มื้อนี้เพิ่นออกพรรษาพอดีนะครับแม่ <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าเอาบุญมาฝากแม่ๆ นะครับผม เอาบุญมาฝากแม่ๆ สู่ผู้สู่คนที่ว่าเบิ่งคลิปนี้ย้อนหลังเด้อนะครับ ให้ได้บุญดีนำกันเนาะนะครับผม แม่สู่ผู้สู่คนร่ำๆ รวยๆ นะครับผม ผู้ใดเห็นคลิปนี้หรือว่าเบิ่งรับชมคลิปนี้ย้อนหลังของบักหล้านะครับ
คนหลายๆ
สาธุนะครับแม่ สาธุครับ
แก่พระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ
ตอนนี้แดดสู้ตาบ่สู้แดดนะครับแม่ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้นอนนะ อยากอาย อยากอาย อยากอายคนนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็แนมแล้ว แนมเบิดบ้านเลย เพิ่นสิว่า โอ้ ไปแต่งหน้ามาแต่ไสเนาะ คือสิแต่งหน้าจัดเต็มแล้ว แต่ว่าที่จริงอันเพิ่นก็ฮู้นะครับผม เบิดบ้านคือบ้านน้ำคำที่ว่าบักหล้าอยู่ คือเพิ่นก็ฮู้ว่าบักหล้าเป็นหมอลำนะครับผม หลายคนเพิ่นก็ติดตาม เพิ่นก็เป็น FC แฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยนะครับ เอานะครับผม ถือว่ามื้อนี้เอาบุญมาฝากแม่ๆ ยามมื้อเช้านะครับผม ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเนาะนะครับผม ให้แม่ๆ เฮาสู่ผู้สู่คนนะครับผม ที่รับชมคลิปนี้ สาธุเด้อ ขอร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เงินทองไหลมาเทมากันแล้วกันครับ อันปากดำๆ นี่บ่แม่นหยังนะครับแม่ เขียนหน้ายักษ์แล้วก็ลบ เอาคอนซีลเลอร์ลบออกนะครับผม ตอนเต้ยลาเอาคอนซีลเลอร์ลบออกแล้วมันก็ลบบ่เบิดนะครับผม ก็สิเป็นบรรยากาศนะครับ คนนั่งเต็มอ้อมศาลานะครับ เพิ่นกำลังเริ่มบิณฑบาตนะครับผม เริ่มใส่บาตรกันแล้วนะครับ เอาล่ะ ตาบ่สู้แดดนะครับ ก็เลยเข้ามาฮ่มก่อน นอนบ้านบ่ครับ พระเอก แม่นครับ สวัสดีพี่อันด้วยนะครับ สวัสดีพี่อันครับผม ว่าสิกลับมาอาบน้ำบ้านนะครับผม ก็เลยจ้าวมาเลยครับผม จ้าวมาใส่บาตรแล้วก็ใส่บาตรแล้วก็สิอาบน้ำแล้วก็นอนก่อนนะครับผม จั่งสิไปงานต่อนะครับ ว่านอนสักพักก่อนจะไปก่อน เพราะว่าขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม ฮอดงานกาฬสินธุ์นะครับผม วันนี้เจอกันที่วัดร่องคำนะครับผม อยู่กาฬสินธุ์เด้อ แม่ๆ พี่ๆ ผู้ใดนะครับผม อยู่ทางกาฬสินธุ์ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผม เป็นกำลังใจไปเต้นหน้าฮ้านนำกันนะครับผม เมื่อคืนนี้โอ้นะครับผม คนก็หลายนะครับผม วัยรุ่นก็หลายครับ เพราะว่าอยู่เต้ยลา เพิ่นอยู่จนว่าเต้ยลาเนี่ยครับผม สะออนอยู่ครับผม ทางพี่น้องเสลภูมิ แม่ๆ เสลภูมินะครับ วัยรุ่นทางเสลภูมิแบบอยู่อันเต้ยลา ป๊าด แบบหลายนะครับผม ตอนช่วงลำเรื่องนี่ก็หลายครับ คนก็บักหลายครับ ส่วนว่าสิได้ใส่บาตรนะครับ ก็หลวงพ่อเพิ่นย่างอ้อมศาลานะครับผม สี่ทิศนะครับ ศาลาอยู่ทางสุดท้ายพอดีเลย
ขอให้ได้รับความสุขในสงสาร
สวัสดี
พร้อมทั้งความสำราญนั้นยืนยาว เข้าสู่ห้องปรินิพพานนั้นยืนใจ
แสดงว่ามื้อนี้ก็เพิ่นน่าจะใส่บาตรเบิดซุบ้านนะครับผม เบิดซุหมู่บ้านเลยบ่ครับเนี่ย ทางแม่ๆ ออกพรรษามื้อใดน้อนะครับผม ใส่บาตรออกพรรษากันมื้อใดน้อครับ โอ้ มื้อใดอยากอาบน้ำ <laughs> ว่าสิล้างหน้านะครับ แต่ว่าย้านบ่ทันครับผม ว่าจะล้างหน้าแล้ว แต่ว่าบ่ทัน ย้านบ่ทันก็เลยมาเลยนะครับผม มาหน้านี้เลยครับ ป๊าด ขึ้นมายามมื้อเช้าจั่งซี้จั่งรู้ว่าเจ้าของแต่งหน้าจัดนะครับ บัดอยู่ ตอนอยู่เวทีมันหั้นพอดีนะครับผม มันถืกไฟแล้วมันก็พอดี ถืกไฟแล้วก็พอดีนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ซี้แล้ว โอ้ ชัดมากนะครับ <laughs> แล้วนะครับ โอ้ มื้อนี้บรรยากาศดีแน่อยู่นะครับผม แดดๆ ร่มๆ นะครับ ถือว่าบรรยากาศดีอยู่นะครับ ย่างลงมานะครับผม ย่างเข้ามาวัดมีแต่คน <laughs> เทิงสิหลับก็พ้องกันครับแม่ เทิงสิหลับ เทิงตาสิบ่มื่น เทิงอยากใส่บาตร เอานะครับผม ถือว่ามื้อนี้นะครับผม เป็นมื้อดีก็แล้วกันนะครับผม สำหรับออกพรรษานะครับ ก็งานก็น่าสิเริ่มมาเรื่อยๆ นะครับผม ตอนนี้คิวงานสาวน้อยก็อัปเดตเรื่อยๆ นะครับผม ผ่านทางเว็บนะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม มื้อนี้ก็ยามมื้อแลง แลงนี้นะครับผม ไปพ้อกันอยู่ที่วัดร่องคำนะครับผม อยู่กาฬสินธุ์เนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเด้อนะครับแม่ครับผม ตอนนี้ก็แดนเซอร์นะครับผม กำลังน่าจะเดินทางนะครับผม รถกำลังน่าจะออกนะครับ ปักก็สิได้ใส่นะครับ นะครับผม กำลังนะครับผม หลวงพ่อกำลังบิณฑบาตมานะครับ ย่างบาตรมานะครับผม กำลังเดินทางนะครับผม แต่ละคนนะครับก็กำลังเข้ามานะครับผม รอใส่บาตรนะครับ โอเคครับ แม่ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ไลฟ์นี้ <laughs> เรียกว่าคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับผม เวลาก็มาไลฟ์แม่ๆ เบิ่งนะครับผม ตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม ตั้งแต่เช้านะครับผม จะออกพรรษานะครับผม เฮ็ดบุญนะครับ นะครับ คือไปเสียงแหกคอเนาะบัดนี้เนาะ เมื่อคืนนี่หมอกแฮงๆ ครับแม่ อยู่เทิงเวทีแบบ โอ้ แบบ อยู่ในเต็นท์นี่ก็คือแบบสุดยอดเลยนะครับผม ในเต็นท์คือแบบย้อยโปกๆ ปานคือแบบฝนตกนะครับผม ย้อยโปกแบบปานฝนตกแล้วแบบ หมอกแฮงนะครับ เป็นแหกคอ มื้อนี้พี่วัดก็บ่สบายนะครับผม พี่วัดก็ไม่สบายนะครับ เป็นไข้หวัดนะครับผม มื้อนี้ก็ร้องเพลงก็รู้ตัวอ้ายอยู่นะครับ เทิงร้องเพลงเทิงเสียงบ่มีนะครับผม เทิงนอนพักผ่อนครับ
พระพุทธองค์ท่านทรงเป็นพระตัวอย่าง
อ้ายก็เป็นไข้นะครับผม
เสด็จที่ทางโปรดพระมารดา
เว้าอยู่ว่า เว้ากับน้องว่าสิไปฉีดยา แต่ว่าไปฉีดไปบ่ครับ ถ้าเป็นไข้หวัดนี่คือฉีดยาอย่างเดียวนะครับ เพราะซั่นมันบ่เซานะครับผม คือเวลานี่สิเป็นหวัดนี่คือหัวแสบคอแหกคอนี่คือกินยา กินยาแล้ว แล้วก็ต้องไปฉีดยาไว้เลยนะครับ
เสด็จถึงแดนแท่นศิลาอาสน์ ใกล้ปราสาททองของพระอินทรา มวลหมู่เทพบุตรเทพธิดาหลั่งไหลลงมาเป็นหลายแสน
แล้วแม่ครับผม เดี๋ยวบ่าวหล้าขออนุญาตนะครับผม ไปใส่บาตรซะก่อนนะครับผม เดี๋ยว
ทรง
จั่งใดนะครับผม ไปพ้อกันมื้อแลงนะครับผม อยู่ที่วัดร่องคำนะครับผม กาฬสินธุ์ก็แล้วกันเนาะ นะครับผม ขออนุญาตลาแม่ๆ ไปซะก่อนก็แล้วกัน
แสดงธรรมด้วยคำไม่ข่มเหงด้วย